โอเคครับ วันนี้เราจะมา
Dr. Henry Loomis, this is Zora Bennett,
วิเคราะห์ ตัวอย่างของ Jurassic World
our mission specialist. Sorry, what mission?
Rebirth นะครับ หรือว่าหนังใหม่ที่เข้ามาในปีนี้นะ แล้ววันนี้ครับเราก็จะมาวิเคราะห์กันนะครับ มา ในตัวอย่างแรกน่ะ ที่เห็นเมื่อกี้ก็จะเป็นโครงกระดูกนะครับ แล้วก็จะเป็นเขียนว่า ไอตรงนี้ผมมันอ่านว่าอะไรวะ ผมลืมละ When Dinosaur อะไรสักอย่างเลยครับ แล้วก็ Earth แล้วก็ The Earth นะ ซึ่งตรงนี้ผมมองไม่ชัดนะครับ ส่วนโครงกระดูกตรงนี้น่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของตัวอะไรครับ เป็นของ Lexi Jurassic Park ภาคแรกหรือเปล่า นะครับ แล้วคลิปนี้ก็เป็นของJurassic World นะครับ แล้วก็ Major Group นะครับ มาเริ่มกันต่อเลย
Dr. Henry Loomis, this is Zora Bennett.
เขาก็บอกว่าดรเฮนรี่ลูมิส นี่ซาร่าเบนเนตนะครับ หรือว่าอะไรสักอย่างผมลืมละนะ ครับ
Our mission specialist. Sorry, what mission?
แล้วก็เข้ามา ในดงหญ้าแห่งหนึ่งนะ
This would be a medical breakthrough that could save
ครับที่นี่ก็ถ่ายทำในประเทศไทยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีหางของตัวอะไรสัก อย่างครับ
countless lives. It comes from the largest dinosaurs on the planet.
ซึ่ง หาง นั้นก็เป็นของ
My God.
ไททานโนซอรัสครับ
Fortunately for us,
ตอนแรกที่ผมเห็นตัวเนี้ยผมคิดว่าเป็นมาแมนชิซอรัสนะ แต่ไม่ใช่ครับ เป็นไดโนเสาร์ไททานโนซอรัสครับ มา ก็ที่นี่ก็เป็นดงหญ้าสูงนะ ก็จะมีพระเอกกับนางเอกอยู่ แล้วก็มีไททานโนซอรัสสองตัวนะครับ
all these species exist in one isolated
แล้วเขาก็จะมีเป็นรูปของ ไม่น่าใช่เทอราโลดอนครับ ตัวมันใหญ่ น่าจะเป็นเควสซาออแอตลาสครับ แล้วก็จะมีเป็นพวกภูเขาอะไรแบบนี้นะครับ เหมือนกับภาคใต้ของเราเลย เพราะเขาถ่ายทำในประเทศไทยครับ
place. Can you be ready tomorrow?
I can guarantee your safety.
Fortunately for us, all these species exist in one isolated place.
ส่วนผมขอย้อนกลับไปดูตรงนี้หน่อยนะ ผมไม่ค่อย แน่ใจ
Can you be ready
ไม่น่าใช่ดร.
tomorrow?
I can guarantee your safety.
เฮนรี่วูครับ ไม่น่า ใช่
I mean, more or less.
เมื่อกี้ครับ
More or less?
แล้วก็เป็นโลโก้ Universal ครับ แล้วก็ตัดมาที่ที่แห่งหนึ่งครับ
He's your guy.
We're the best
ไม่รู้ว่า
at moving things and people
พวกที่อยู่ในนี้คือใครนะครับ ผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่
in and out of places they shouldn't be.
นะ เดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีแล้วกัน
We look towards Barbados, avoid government patrol, but there aren't that many anymore.
และนี่นะครับ
Why's that?
ก็เขาก็จะมาปฏิบัติการที่
No one's dumb enough to go where we're going.
ที่แห่ง หนึ่งครับ เดี๋ยวรอดูก่อน
This island was the research facility for the original Jurassic Park.
ซึ่ง อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นไซส์อะไร ไซส์ B เหรอครับ ผมไม่แน่ใจ
We need DNA from the three biggest dinosaurs.
เก็บ DNA เขาบอกว่าต้องเก็บ DNA ไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุด3สายพันธุ์ด้วยกันครับ เพราะว่าหนึ่งในนั้นต้องมีทีเล็กแน่นอน
Do we have to get a sample from an egg?
I suppose we could try and get it from the parent, but they're a flying carnivore the size of an F-16.
แล้วเขาก็ได้ บุก
Maybe we should make it
มาที่เหมือนจะเป็นวิหารนะ วิหารแห่งหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเป็นรังของพวกสัตว์มีปีกนะครับ
quick.
ทุกคนครับ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ เดี๋ยวผมต้องย้อนกลับไปดูหน่อยนะ
Suppose we could try and get it from the parent, but they're a flying carnivore the size of an F-16.
อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างแรกเท่านั้นนะ ครับ
Maybe we should make it quick.
ต้องรอเขาปล่อยมาอีกครับ นี่ครับ นี่คือ ควสซาออแอตลาสครับ ซึ่งที่ผมรู้ว่ามันไม่ใช่เทอราดอน เพราะว่าตัวมันใหญ่ครับ แต่ภาคโดมิเนียนเนี่ยตัวใหญ่กว่านี้อีกนะครับเนี่ย หน้าตาเปลี่ยนไปจนจำไม่ได้ครับเนี่ย แล้วก็เหมือนจะมีจังงอยตรงนี้นะครับ ปากก็ดูเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมแบบชัดๆเลยอะนะครับ ปากไม่ดูเรียวยาวเหมือนของโดมิเนียนครับ โดมิเนียนนี่จำขึ้นใจนะครับ จิกเครื่องบินพังครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะดูเหมือนเทอราโลดอนครับ แต่ตัวนี้มีแขนปีนี้ครับ เขาบอกว่าปีนี้
These dinosaurs were too dangerous for the original park.
แล้วก็ นี่ครับเป็นแท่งไฟของJurassic Park ภาคแรกครับ เมื่อกี้ครับ เอ๊ะ แป๊บนึงครับ
These dinosaurs were too dangerous for the original park.
นี่คือเท้าของเวโลซีแรปเตอร์ครับ ไม่รู้นะว่าตัวไหนเป็นบลูหรือเปล่า ก็ไม่น่าใช่ครับ แต่มองว่าเป็นเท้าแรปเตอร์เพราะมันมีนิ้วตะขอตรงนี้ครับ เป็นเล็บตะขอนะ
The worst of the worst.
และที่เห็นตรงนี้นะครับ เป็นตัวที่ยังไม่มีชื่อที่แท้จริงนะครับ แต่แป๊บนึงครับ ก็เป็นเท้าแบบนี้นะ ครับ ผมรู้สึก
We're left here.
ตัวนี้ผมรู้สึกแปลกๆนะ นี่ครับ นี่ครับ เมื่อกี้ครับ
The worst of the worst. We're left here.
เขาบอกว่าเป็นสัตว์กลายพันธุ์นะครับไฮบริด นี่ครับ นี่คือ D-Rex นะครับ หรือว่าไอสี่แขนสองขานั่นแหละ ซึ่งที่เห็นตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำนะครับ สัตว์ตัวนี้หากินใกล้ๆกับแหล่งน้ำหรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ตัวมันใหญ่มากเลยนะเมื่อกี้ตัวมันโคตรใหญ่เลย แต่สำหรับส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยว่ะ กำเนิดแล้วอ้าว
We put ourselves in a
มาครับ นี่ ครับไดโลโฟซอรัส
We put
เหมือนกับภาคโดมิเนียนเลยครับ ตัวเดียวกันหรือเปล่าครับ ก็ไม่ใช่หรอมั้ง ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นทีเล็กลายเสือนะครับ ที่กำลังนอนคำรามอยู่ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าเป็นบั๊กนะ ผมคิดว่าเป็นบั๊กไม่ก็โดนะครับ ตัวนี้ครับ แต่ไม่ใช่ครับ มันเป็นทีเล็ก ผมเดาว่ามันจะเป็นพวกแบบไอ้ Big Eatie แล้วก็ Little Eatie ครับ ไอ้พวกตัวนี้แหละครับ ที่ผมคิดว่า ผมว่ามันก็เหมือนอยู่นะ ถ้ามันมีแผลอะ
ourselves in a place we don't belong.
จำแผลมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แป๊บนึงครับ
We put ourselves in a place we don't belong.
ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นของดีเล็กนะครับ ซึ่งทำไมตรงนี้มันดูตัวเล็กจังวะ มันดูตัวเล็กครับ มาดูตัวเล็กมากเลย ตัวเล็กจากที่ผมเห็นนะ มากหรือน้อยวะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็จะมีเป็นเหมือนจะเป็นคนอยู่ในนั้นนะ ไม่รู้ว่าเป็นตัวดีหรือตัวร้ายนะครับ ก็ต้องรอดูในปีนี้นะ ส่วนฉากต่อไปก็เป็นทีเล็กไล่ล่าในน้ำครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเอามาจากคอนเซปต์ใน Jurassic World เอ้ย ไม่ใช่ดิ Jurassic Park ครับ เป็นคอนเซปต์ที่ทีเล็กตัวสีเขียวไล่เขมือบไล่ล่าคนนะครับ ที่เรือครับ ก็บอกว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแหละมั้งครับ
Survival is a long shot.
ส่วนฉากต่อไปก็จะมีเป็นโมซาซอรัสครับ โมซาซอรัส สไปโนซอรัสทั้งหมด3ตัวครับ
What the hell are those?
แล้วก็มี เรือของพวก
They're helping the Mosasaur
ตัวเองครับ
defend territory, stock.
ส่วนที่เห็นชัดๆเลยก็คือสไปโนซอรัสของเราเนี่ยขนาดเล็กลงมากนะครับ ขนาดเล็กลงมาก แล้วก็หากินกันเป็นฝูงนะ เป็นหมู่ดิ นั่นแหละครับ แล้วก็มีสีที่แตกต่างจากเดิม
Hunt.
None of what you just said is good.
นะครับ ซึ่งสไปโนซอรัสตัวนี้ผมก็ต้องพูดอีกแล้วนะครับว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยวะ <laughs> นะครับ ผมคิดว่ามัน ผมอยากได้สไปโนซอรัสตัวเก่าอะครับ ใน Jurassic Park 3 ผมคิดว่าตัวนั้นดูเท่กว่าเยอะเลยครับ ภาพที่คิดในหัวคิดไว้เยอะเลย แล้วตัวต่อไปก็เป็นโมซาซอรัสครับ ซึ่งดูเหมือนจริงขึ้นเยอะเลยนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าภาคนี้เขาจะอินตามหลักความเป็นจริงครับของไดโนเสาร์นะครับ ตามหลักชีววิทยาครับ ซึ่งผมคิดว่ามันก็ดูแปลกใหม่ดีครับ แต่สไปโนซอรัสผมมันดูแบบ มันดูแปลกอะครับส่วนโมซาซอรัสก็ตัวเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ แต่ผมว่าก็ยังเท่อยู่นะ ส่วนต่อไปก็เป็นโลโก้ของ Jurassic World Rebirth ครับ ก็ต้องขอบคุณทาง Major Group ด้วยครับ ที่ปล่อยตัวอย่างซับไทยมานะครับ แล้วก็เจ้าของ trailer ครับ ก็จะเป็นทางของ Jurassic World นะครับ ซึ่งก็รอดูปีนี้ครับ ถ้าอยากดูนะ ผมก็น่าจะไปดูอ่ะ 2 กรกฎาคมครับ